มาเป็นกำลังใจให้กับสาวงามด้านบนเวทีได้นะคะ
ม่วนซื่นสงกรานต์สืบสานประเพณี เอเพ็กไทยแฟคทอรี่สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ เอ พี สองหนึ่งห้า อุ๋งอิ๋ง นิตยาพรกลอนศรี สัดส่วน สามสิบหก ยี่สิบหก สามสิบหก ฝ่ายคุณภาพส่งเข้าประกวด เอเพ็กไทยแฟคทอรี่ องค์กรดี สวัสดิการเด่น เน้นคุณภาพ
ครับขอบคุณสำหรับการแนะนำตัวนะครับกับคำถามคำถามนี้ครับ หากคุณเป็นตัวแทนของพนักงานที่สามารถเสนอสวัสดิการได้หนึ่งข้อ คุณจะเสนอเรื่องใดที่เป็นประโยชน์ต่อตัวพนักงานมากที่สุดเพราะอะไร
กราบเรียนคณะกรรมการค่ะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งคิดว่าจะเสนอสวัสดิการ ค่าเช่าบ้านอีกหนึ่งอย่างค่ะ บริษัทเพิ่มค่าเช่าบ้านให้พนักงาน เพื่อให้พนักงาน มีกำลังใจและแรงจูงใจในการทำงานเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมมากนะคะสำหรับสวัสดิการเพิ่มเติมนะคะในส่วนของค่าเช่าบ้านนั่นเองนะคะ ก็เป็นการตอบ